เราจะนะคะชัยโย3ครั้งนะคะนักเรียนก็คือในครั้งที่1นะคะแล้วก็พอครั้งที่3ปุ๊บก็ให้นักเรียนนะคะโยนหมวกขึ้นไปนะคะ อ่ะพร้อมแล้วนะคะ ขอให้กิจการลูกเสือโรงเรียนบ้านกอทอจงเจริญ ใช่ ใช่ ใช่
ไหนอะ ทำไมไม่เห็นเลยอะ
ทันไหมคะ
ไม่ทันเลยค่ะ
ขออีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเรายังเก็บภาพไม่ได้โยนสูงๆนะคะ แล้วก็ขอเสียงชัยโยดังๆด้วยนะคะอ้าว ใช่ โย ใช่โย ใช่
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ล็อกเหรอ อ่ะลูกเสือโยนพร้อมกันอีกรอบสิ
ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา
หนึ่งสองโยน
ยกย่อขาหมุนไปรอบๆลดมือซ้ายแล้วก็ลดมือขวาสายหน้าไปมา
โอเค